มากัดไกลๆนี่ละเอาครับเบิ้ง นี่ครับผลปลา ทางหัวหมูนี่นี่ คือกันเบิดครับ หลายปลา โอ้ย แม่งไง ถึงก้นหัวปลา หลายคักหลายแน่ว่าผลเนี่ยมึงนะครับ มึงมึงไก่เลย นี่แหละครับมองให้กินเงี้ยนี่ เบิ่งเอานี่นี่ใกล้ๆฟังนี่แหละครับ หลาย ให้กิน มือเว้นมือนะครับเด้อให้อาหารปลาครับ ที่โตนมันครับมันถ้าบ่ให้เหยื่อก็บ่ใหญ่ นี่กำลังขุน ถ้าพี่น้องวันที่ยี่สิบแปดเลยนะครับ ใครจองเบ็ดบ่ทันกะ โอกาสหน้าอาจจะจัดอีกแล้วครับเบิ่ง คันปลากินดีก็ได้จัดต่อล่ะครับ คันกินบ่ดีก็ลงแหโลด นะครับเบิ่งปลาขึ้นมากิน กัดหอนมือโอ้ย ผมก็ย้าน